อายุ 2 เดือน ทักษะ มองจ้องหน้า สบตา ยิ้ม หรือส่งเสียงตอบได้ เมื่อผู้ทดสอบแตะต้องตัวและพูดคุยด้วย ขั้นตอนวิธีประเมิน 1. ผู้ประเมิน อุ้มเด็กหรือจัดเด็กให้อยู่ในท่านอนหงาย โดยใบหน้าผู้ประเมินห่างจากหน้าเด็กประมาณ 30 เซนติเมตร
วาย ว่าไงครับ ว่าไงครับ ก้า วะวะวะอูวะ
2. ผู้ประเมิน พูดคุยและยิ้มกับเด็ก
ว่าไงครับ ว่าไงครับ ก้า
เกณฑ์ผ่าน เด็กมองหน้า ยิ้ม หรือส่งเสียงตอบผู้ประเมินนาน 1-2 วินาที